การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมสำหรับอนาคตจะทำได้อย่างไรคะ
มีสัก 4 เทคนิคที่อยากเอามาฝากแล้วก็แชร์กันแล้วกันนะครับ เทคนิคแรกพี่คิดว่าน่าจะเป็นการที่เรามีแหล่งข้อมูลที่ดี เพื่อทุกคนได้สามารถเอาแหล่งข้อมูลนี้ไปใช้พูดคุยกันด้วยเหตุผลที่สำคัญและจำเป็นก็คือเรื่องงานในขณะเดียวกันเราก็ควรจะมีพื้นที่ให้พวกเราได้พูดคุยถึงความรู้สึกกันบ้างครับ อาจจะเป็นพื้นที่หรือเวทีที่เราพูดถึงความล้มเหลวได้อย่างไม่อาย พูดถึงความผิดพลาดที่มันสามารถเป็นบทเรียนให้กับทุกๆ คนที่มานั่งฟังใน session นั้นได้ รวมไปถึงเราต้องอันที่ 3 แล้วนะ เราต้องออกแบบสภาพแวดล้อมให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกวินาทีที่ก้าวมาอยู่ในเนี้ยมันคือการเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะผิดพลาดหรือล้มเหลวก็ต้องเรียนรู้ร่วมกันนะครับอย่างที่บอกว่าเราอาจจะเรียนรู้บางอย่างได้ในสภาวะที่ปกติแต่เราอาจจะต้องเรียนรู้อย่างบางอย่างที่สำคัญในสภาวะที่กดดันและก็เจ็บปวดเหมือนกัน มันก็มีแหละงั้นทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมเชื่อว่าเราต้องสร้างความรู้สึกว่าที่นี่หรือองค์กรไม่ใช่ของผู้บริหารคนเดียว หมายความว่าพวกเขาต้องรู้สึกได้ว่าเขามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ใกล้ตัวเขาได้ครับ นี่คือ 4 เทคนิคที่ทรงพลังมาก ๆ และผมเชื่อว่ามันจะสร้าง foundation หรือพื้นฐานในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคตให้กับองค์กรแน่นอน